สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับเด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel นะคะ วันนี้เด็กน้อยจะพาทุกท่าน ไปซักเสื้อผ้ากับเด็กน้อยนะคะ วัน มาดูด้วยนะคะว่าการ เป็นลูกสะใภ้ของคนที่นี่สุขสบายดีหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กน้อยจะแนะนำนิดหน่อยนะคะว่า การเป็นเจ้าของบ้านของที่นี่นะคะ area แถวอื่นนี่น้องเด็กน้อยไม่รู้เนาะแต่ว่าแถวที่เด็กน้อยอยู่นะคะ การเป็นเจ้าของบ้านเราจะต้องเป็นคนจ่ายค่าน้ำนะคะ ค่าน้ำมันไม่ใช่แค่ค่าน้ำดีนะคะ หรือว่าค่าน้ำที่แบบเราเอามาใช้นะ แต่ว่าที่นี่เขาจะแบ่งเป็นค่าน้ำดีกับค่าน้ำเสียนะคะ ค่าน้ำดีคืออะไรงั้นเหรอ ค่าน้ำดีก็คือน้ำที่เราสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ค่าน้ำเสียเนี่ย ก็คือ น้ำที่ไหลหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะ อย่างเช่นน้ำล้างจาน น้ำล้างหน้า น้ำแปรงฟัน น้ำอาบน้ำเนาะ น้ำหลังจากที่เราอาบน้ำนะ หรือรวมไปถึง น้ำในห้องน้ำ น้ำใน toilet หรือว่า น้ำในชักโครกของเรานั่นเองนะคะ ทุกอย่าง เราต้องเสียตังค์นะคะ ไม่ใช่ฟรีๆเหมือนบ้านเรานะ ที่นี่เราต้องเสียตังค์นะคะ เด็กน้อยให้ความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ถ้าคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ คนที่ยังไม่รู้จะ เด็กน้อยอยากให้แนวทางว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาชอบถามเด็กน้อยนะ ว่าโอ้เนี่ยไปอยู่สหรัฐจ่ายอะไรกันบ้างเนาะ เด็กน้อยก็เลยอยากมาบอกทุกๆคนให้รู้ด้วยนะคะว่าที่นี่เราต้องเสียค่าน้ำดีค่าน้ำเสียด้วยนะคะ ถึงแม้เราใช้เรียบร้อยเราก็ต้องเสียตังค์นะคะ อย่าให้เด็กๆไปเล่นชักโครกเป็นอันขาดนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากดชักโครกมันก็คือเสียตังค์นั่นเองนะคะ เรากดมา 30 รอบเราก็เสียตังค์ 30 รอบนะคะ ไม่ใช่ฟรีๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าซักเสื้อน้ำที่เราไหลจากอย่างเช่นน้ำที่เราเอาลงใส่ในเครื่องซักเสื้อผ้านะคะ เราก็ต้องเสียตังค์นะ หลังจากซักเสื้อผ้าของเราเสร็จอย่างเช่นมีพวกฟองสบู่ทุกอย่างเนี่ยลงในช่อง ลงในท่อน้ำเสียเนี่ยก็คือต้องเสียตังค์ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตรงนี้น่ะเขาจะเอาส่งไปที่ มันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นโรงกรองนะคะที่โรงงานกรองน้ำนะคะโรงงานกรองน้ำ แล้วเขาก็จะเอา กรองเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาน้ำที่เขากรองเรียบร้อยเนี่ยมาใช้ต่อนะคะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปใช้ต่อยังไงนะคะ แล้วก็เราก็ไม่อยากรู้ด้วยเนาะ ก็นะคะ ดังนั้นนะคะ บ้านเด็กน้อยเนี่ยก็เป็นบ้านเก่านะเราไม่มีท่อน้ำเสียที่เราสามารถเอา เครื่องจักรนะเครื่องซักเสื้อผ้ามาใช้ได้นะคะ ดังนั้นเด็กน้อยก็เลยต้องไปซักเสื้อผ้าที่ร้านซักเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ร้านซักเสื้อผ้าตรงที่เด็กน้อยไปเนี่ยคือมันสะดวกสบายนะคะเพราะว่า พื้นที่กว้าง เครื่องจักรก็เยอะนะคะเครื่องตากก็เยอะด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายทุกอย่างเลยเราไม่ต้องไปรอเป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะเราไม่ต้องไปต่อคิวเลยนะคะ ตรงนี้คือจะดีมากนะคะแล้วก็ มันมีดีอีกตัวหนึ่งก็คือเราเสียค่าซักแต่เราไม่ต้องเสียค่าตากนะคะ ค่าซักจะแพงหน่อยแต่ว่าถ้าสมมุติเราจะซักผ้าห่มเอยทุกอย่างเนี่ยมันจะแบบสะดวกสบายกับเรามากกว่านะเพราะว่าถ้าสมมุติเสื้อผ้าของเราหนาเนี่ยถ้าเราเอาไปตากเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าตากเยอะนะคะแต่ตรงร้านตรงนี้คือเราแค่เสียค่าซักอย่างเดียวนะคะ มันจึงสะดวกสบายกว่าเรากับเรามากนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่จากที่เด็กน้อยเห็นมานะคะ ร้านซักเสื้อผ้ามันจะมีอยู่2แบบนะแบบที่เด็กน้อยเห็นมานะก็คือร้าน ตัวที่เด็กน้อยใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเราต้องใช้ตัวเขาจะมีตัวการ์ดให้เรานะเราไปซื้อตัวการ์ดแล้วก็เรามาใส่เงินนะคะแล้วก็เอาการ์ดตัวเนี้ยไป ใช้นะคะ ตัวที่2ก็คือเราต้องใช้เงินนะคะใช้เงินที่เขาเรียกว่าเหรียญ quarter นะคือ25เซนต์นะคะ25เซนต์ก็คือเราต้องเอาเหรียญตัวเนี้ยไปใส่ในเครื่องจักรนะเพื่อให้เครื่องจักรทำงานนะคะ ตัวนั้นก็คือรุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าแต่ตัวที่เด็กน้อยมาใช้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะคะ วันนี้ แล้วก็เนี่ยคะเด็กน้อยนะไม่ได้ซักมา3อาทิตย์แล้วนะคะ ไปเที่ยวมานะคะ ก็ยังไม่ได้ไปซักเลยนะคะนี้3อาทิตย์ก็จะ ดูนะคะ เสื้อผ้าจะเยอะมากนะ มันไม่เหมือนบ้านเรานะ ใช้ตัวหนึ่งแล้วก็ซักเลยนะคะ ไม่ง่ายอย่างนั้นเลยนะคะ บางคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วทำไมเราไม่ซักแล้วเอาไปตากข้างนอกนะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะคะ ตากไม่ได้นะคะ แดดถึงแม้แดดจะจ้า แต่ว่า อุณหภูมิมันก็ลงนะ แล้วก็เราไปตากข้างนอกมันก็ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เราตากได้ แต่ทำไมนั่นเหรอ ทำไมเด็กน้อยถึงไม่ชอบตาก เด็กน้อยเคยตากแล้วนะคะ เคยตากแล้ว แล้วก็รู้ไหมว่า มันเป็นยังไง พอตากเสร็จนะคะ เสื้อผ้าเด็กน้อยน่ะจะแข็งมากนะคะ แข็งมากแบบเราใส่นี่แบบมันเรารู้สึกเลยว่าแบบไม่ค่อยอยากใส่เลยนะคะ เสื้อผ้าจะแข็งนะคะ แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเหม็นด้วยนะคะ เหม็นแบบกลิ่นของมันนี่เหม็นเหมือนกับกลิ่นของสุนัขนะคะ ได้กลิ่นสุนัขเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากลิ่นมาจากไหนนะคะ แต่ว่าจะเหม็นมากนะคะ เราซักเสื้อผ้าเราก็อยากใส่แบบนุ่มๆ แล้วก็หอมๆเนาะ แต่ว่าเราถ้าสมมติซักแล้วก็ไปตากเนี่ยคือแบบ แข็ง เสื้อผ้าแข็งแล้วก็เหม็นด้วยนะคะ ก็เหมือนกับเราไม่ได้ซักอย่างนั้นเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เด็กน้อยก็แค่พาทุกคนมาดูร้านเสื้อผ้าเนาะ ว่าการใช้หรือว่าการมาเป็นลูกสะใภ้ของคนที่นี่ บางคนอาจจะโชคดีนะคะ แต่บางคนก็ไม่ใช่ว่าโชคดีตลอดนะ เราก็ต้องมาซักเสื้อผ้าเองนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยก็เห็นบางคนเขามาใช้ชีวิตที่นี่ประมาณ 30-40 ปีแล้วนะคะ เขาก็ยังมาซักที่เครื่องร้านซักเสื้อผ้านะคะ เขาไม่อยากมี เครื่องซักเสื้อผ้าเป็นของตัวเองหรอกนะคะ เพราะว่าเราต้องเสียค่าโน่นค่านี่เยอะนะ ค่าไฟก็ต้องเสีย ค่าน้ำก็ต้องเสีย แถมค่าน้ำเสียก็ต้องเสียด้วยนะคะ มันไม่ง่ายเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ กลับเข้ามาพบกับเด็กน้อยในอเมริกา Rise Style Channel ในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาซักเสื้อผ้าแค่นั้นนะคะ มาดูชีวิตกันเป็นลูกสะใภ้ของคนที่นี่บ้างนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ